รอบรู้รอบด้านการเกษตร โดยปกติลำไยใช้ระยะเวลา 8 เดือนหลังดอกบานจึงเก็บเกี่ยวได้ โดยลำไยจะเริ่มติดผลประมาณเดือนมีนาคมถึงมิถุนายน และจะเริ่มเก็บเกี่ยวประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคม รอบรู้รอบด้านการเกษตร การปฏิบัติและดูแลรักษาลำไยในระยะติดผลและการเก็บเกี่ยว สำหรับแนวทางการปฏิบัติเพื่อช่วยให้เกษตรกรชาวสวนลำไยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตลำไยในระยะติดผลและการเก็บเกี่ยวมีดังนี้ แนวทางการปฏิบัติในระยะติดผลและพัฒนาผล 1. ให้น้ำอัตรา 250-350 ลิตรต่อต้น สัปดาห์ละ 2 ครั้ง 2. เมื่อลำไยติดผลใส่ปุ๋ยเคมี เช่น สูตร 15 15 15 ผสมกับสูตร 46 0 0 ในสัดส่วน 1 ต่อ 1 โดยใส่ในอัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อต้น 3. เฝ้าระวังและป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช เช่น สำรวจพบมวลลำไยเกิน 20% ป้องกันกำจัดโดยพ่นด้วยสารคาร์บาริล 40 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร ส่วนเพลี้ยหอยหรือเพลี้ยแป้งเกิน 20% ป้องกันกำจัดโดยพ่นด้วยสารคลอไพริฟอส 30 มิลลิลิตร ผสมปิโตรเลียมสเปรย์ออยล์ 30 มิลลิลิตร และน้ำ 20 ลิตร พ่น 2 ครั้งห่างกัน 7 วัน 4. ป้องกันกำจัดผีเสื้อมวลหวานด้วยกับดักไฟฟ้าหรือเหยื่อพิษ 5. ก่อนเก็บเกี่ยว 30 วัน ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 0 0 60 หรือสูตร 13 13 21 ใส่ในอัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อต้น ส่วนในระยะเก็บเกี่ยวมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. เก็บเกี่ยวประมาณ 22 สัปดาห์หลังติดผล โดยสังเกตจากลักษณะผลที่มีขนาดใหญ่เต็มที่ ผิวเปลือกด้านนอกเรียบ เปลือกด้านในมีเส้นคล้ายร่างแห และมีสีน้ำตาลอ่อน เมล็ดสีดำ เนื้อมีรสหวาน 2. หักหรือตัดช่อผลให้มีใบย่อยสุดท้ายติดไปด้วย 3. รวบรวมผลผลิตไว้ในภาชนะหรือสถานที่ที่สะอาด 4. ตัดแต่งช่อผล คัดขนาดและคุณภาพผลผลิตตามมาตรฐานลำไยได้แก่ AA A และ B เกษตรกรควรให้ความสำคัญกับการคัดขนาดและคุณภาพผลผลิตลำไยให้ได้ตามมาตรฐาน เพื่อให้ได้ผลผลิตคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดหรือผู้บริโภค สามารถแข่งขันในตลาดภายในประเทศและต่างประเทศได้